สวัสดีครับ ผม Kun Kun ครับ วันนี้ถึงแบบที่ชื่อว่า TOWER.EXE ซึ่งแบบนี้ผมเห็นมาละ คนเล่นศูนย์ตอนนี้เลย ปัจจุบัน ก็มาลองเล่น ซึ่งผมได้รับการแนะนำมาจากเพื่อนคนหนึ่ง เพื่อนเขาก็เล่นอยู่ ดูเป็นยังไง เฮ้ย ไม่ดูโอเคนะ เพิ่มเสียงก่อน ไม่มีเพลงไหมเนี่ย อ่ะฮะ โอ้ เป็นแบบแนว Tower Defense ปะอ้าวไม่มีเพลง ภาพไม่โหลด เอ๊ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ภาพไม่โหลด น่าจะเป็นบุคคลต้องสงสัย Hello this your test น่าจะเป็นโลกสอนนี่แหละ เป็นการ์ดงั้นเหรอ การ์ดศูนย์คืออะไรไม่รู้ เป็น Tower Defense เลย มีสีแดงกับสีเขียวด้านหลัง แล้วก็เขาจะออกมาทางนี้ ตรงไหนดี ตรงนี้ไหม ว่าเขาจะตรงนี้ ตรงนี้น่าจะคุ้มสุดนะ step one ผ่าน step one แล้ว โอ้อะไรวะเนี่ย นี่ อันนี้เป็น damage อันนี้เป็นระยะ อันนี้น่าจะเป็นเวลาที่ตีออกได้ อันนี้อะไรอ่ะ น่าจะเป็นการ์ดของผม คล้ายๆเป็นเกมการ์ดแฮะให้ผมวางอีก ใช่ไหม ประมาณนี้ไหม ขยับมาหน่อย ประมาณนี้ no energy อ้าวต้องใช้ energy เอาไปขายแล้ว ได้ลงอีกการ์ดโอ้โห คือระยะ เปลืองมาก นี่ไงผ่านแล้ว Night ฮะ next step upgrade your core click a tower then use your energy คืออะไรวะไหน tower น่าจะเป็นพวกนี้แหละ ก็จะสามารถอัปเกรดได้ อันนี้หนึ่งเท่ากันเลยเนี่ยผมลองขายสักใบหนึ่งโอ้ยโอ้นี่เนี่ยปึ๊บปึ๊บอันนี้ผมว่าดูดีกว่าฮะออนไลน์อ่ะ ลองอัพดู I'm gonna explain you more thing one by one. The card beside the energy card show the ไม่รู้อ่ะ อ่านไม่ค่อยออกหรอก เอามาอีกแล้วใครผมทำอะไร แต่อันนี้มันขายก็ได้ศูนย์นะงั้นผมก็ลงไปก็ได้ ลงไป ดูดิ เฮ้ยดูดิ อันนี้มันคุ้มกว่า ผมว่า ระยะก็กว้างกว่า แถมถี่ด้วย ดูดิ ตึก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  ขายไปอีกหน่อย ขายอีก อู้อะไรวะเนี่ย เฮ้ย Legendary เหรอ อะไรอ่ะ คือไม่รู้อ่ะ ไปดูน่าจะโกง อู้กว้างด้วย เอามาลงนี่เฉยเลย โห คล้ายๆเป็นร่างอัปเกรดอะเห็นปะมันคล้ายๆกันเลยแค่มีผ้าคลุม โหอะไรวะเนี่ย You remove this tower เอ้าทำไมอะ ทำไมต้อง remove ด้วยอะ ผมลอง remove ดู remove ไม่รู้อะก็หายไปเลย I'm gonna see a big guy let's see show you do อ๋อ ก็คือเขาจะเอา big guy เข้ามา แล้วก็ทำให้ได้ดูผมทำยังไง พอแปลได้แล้วปู5เลยเหรอ เอ้า8เลย อัพไปดิ อัพอีกไหม นี่ผมว่าอันนี้ถูกโกงนะ โอ้โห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  ผมว่าดีนะ คือมันแบบ ว่าเป็นอีกแบบหนึ่งที่ดีมาก ชนะแล้ว For you seem to be working well คืออะไรไม่รู้ Let's go to the point you are อะไรไม่รู้ ทำคุยอะไรไม่รู้ ไม่รู้ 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 But for now you are อะไรไม่รู้ ship happen อะไร at the page yet but อะไรไม่รู้ เขาออกมาแล้ว เป็นใครไม่รู้ แต่คนละคนปะ ได้รีวอร์ดด้วย น่าจะสอนเสร็จแล้วทุกคน ถึงจะเป็นอะไร ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้เลย ผมไม่เสพในเรื่อง จบยัง ฮัลโหล มาแล้วทุกคน จบแล้ว มาแล้ว น่าจะเป็นแบบเปิดใหม่แหละ ผมดูเมื่อกี้เขาเป็นแบบเปิดใหม่ น่าจะเพิ่งเปิดเดือนที่แล้ว อะไรวะ เอ้า ไม่มีเสียงเหรอ โอ้ย โอ้ย วาย ดูตั้งค่าก่อนเลย โอ้โห ผมไม่รู้มันเป็นลิขสิทธิ์หรือเปล่า แต่ต้องปิดไปก่อน เพื่อความมั่นใจ ผมไม่แน่ใจว่า ผมต้อง มันผิดลิขสิทธิ์หรือเปล่า ผมขออนุญาตไม่เปิดได้ไหม ไม่เป็นไรหรอกเนาะ ไม่เปิด แล้วก็ดูเด็ก เด็กของผม เนี่ยนี่ก็เอาตัวนี้ใส่ เอาตัวไหนออกวะเนี่ย อู้ตัวนี้ก็ดีอะ ว่าเอาออก ว่าเอาตัวนี้ออกหน่อย ตัวนี้มันเยอะไปอะ อันนี้คือผมมียัง อะไรวะ เอ้า เหลือ2แล้วนี่ไง อะไรวะ อันนี้คือจำนวนที่ผมมีน่าจะด้านล่างตรงนี้ อันนี้จำนวน 2 2ทำไมเมื่อกี้ตรงนั้นเมื่อกี้ตรงนี้เป็น4เลยไม่ใช่เหรอ อันนี้เหมือนเป็นคล้ายๆตัวหลักไหม คล้ายๆเป็นแบบตัวหลัก คล้ายๆเราเล่นการ์ดเกมการ์ดอ่ะ ก็จะเป็นตัวหลัก คล้ายๆ buddy อย่างนี้ไหม ไปเล่นเลยก็ได้ ครับ ไม่รู้อะไรอ่ะ ไปเล่นเลย เซิร์ฟเวอร์ clean return อ๋อ อันนี้คือกลับ เซิร์ฟเวอร์ ผมไปเล่นเลยแล้วกัน เอาเป็น normal มีด่าน โซโล่กับทีม เอาไปโซโล่ เดี๋ยวลองเสียงดิ เสียงมันมีเพลงไหมเนี่ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย ready ไปเลย เอามาแล้ว มีเพลงไหม ไม่มีเพลง โอเค ผมก็จะปิดเพลงเฉพาะตอนเข้าล็อบบี้ เอาฮัลโหลลัมบี้มาแล้ว เฮ้ย ตัวเนี้ย ผมชอบตัวเนี้ย แต่มันไม่ได้ไง ผมไม่รู้เส้นทางการเดินมันด้วย อันลงไปก่อน มันจะวน แล้วจะเข้าตัวนี้ มันมาตรงนี้ แล้วจะเข้าตรงนี้นะ ไม่เดินไปไหนของมันนะ ไม่มีลายการเดินบอกอะ หรือว่ารายการเดินคือเส้นสีเหลือง มันเข้าตรงนี้ น่าจะออก มันจะวนหนึ่งรอบแล้วก็ออก เอ้ย แต่เลือดน่าจะไม่หมดไหม ขายไปก่อน ขายไปก่อน เฮือ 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 ได้จั่วอุ้ย เนี่ย ตัวนี้ผมชอบ เนี่ย ตัวเมน ฟึบ ผมชอบอะที่มันตีรัวๆ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อันนี้สี่เลยเหรอ ไม่รู้คืออะไร แต่ขายไปก่อนครับ อัพไปดิ ไหวอยู่ ไหวอยู่ ผมอยากใส่ตัวนี้ด้วย ไหนดูดิ อ๋อ นี่ไง เราต้องเก็บ stat damage เพื่อได้จั่วการ์ดฟรี นี่ wave 2ได้จั่วการ์ด ผ่าน wave ก็ได้จั่ว อ่ะ ยัง มันใช้ energy เยอะเกิน รับไม่ได้ อู้ อันนี้พวกนี้มันวิ่งกลับหัว วิ่งไวจัดด้วยไง อุ้ยอุ้ย กี่ไร อุ้ย มีการยิงแบบปืนใหญ่ด้วย อันนี้บวกระยะบวก damage ไม่มีอะไร ขายไปก่อน เอ้าขายหมดเลย เอามาไม่เป็นไรตอนเนี้ยคือเอามาเสริม ตึบตึบตึบ ตึบตึบตึบ ตึบ เฮ้ยผมชอบนะทั้งสองตัวเลย เก่งทั้งคู่อะ ถ้าผมขายได้เหมือนกันนี่ ไม่รู้คืออะไร My Tip อู้อะไรวะเนี่ย ลองดูครับ คล้ายๆตำรวจ โอ้โห อุ้ยอ๋อคล้ายๆปืนช็อตไฟฟ้าเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ช็อตไฟฟ้าที่คนมีแอนิเมชันช็อตด้วยนะ ผมว่าเกมดีนะเนี่ยมีแอนิเมชันอะไรเยอะแยะเลย เกมนี้ทุกคนต้องไปเล่น ไม่ได้ ทำกับทำงี้กับเขาได้ไงเขาอุตส่าห์ตั้งใจทำ คนเล่นสูตรรับไม่ได้ ดิเอาดิ ขายไปก่อน โอเค ตัวแบบตัวนี้โอ้โห5เลยเหรอแพงจังวะ นี่ก็6แล้วเล่นอะไรอะสตันมา นี่ไงสตันอ๋อเดินช้าลงเดินช้าลงทุกคน โอ้โหมันวนอีกรอบผม ยิงไปดิ เอา เลือดประมาณ8 8 5เฮ้ยนี่อันนี้เลือดนี้13มีโล่เนี่ยอ๋อเป็นโล่ โล่ด้วยฮะ ขายโอเค โอ้โหผมจะได้จั่วโอ้โหดูดิ แบบจั่วแบบไม่หวั่นไม่ไหวเนี่ยผู้มีโล่ ขายไปอีกทุกคน อัพอะไรไม่ได้สักอย่าง อันนี้ ลดระยะเวลา เพิ่ม damage เพิ่มระยะ มีอะไรน่าสนใจไหมเอานี้ไหม5ผมเก็บเอา5นะ ดูกันยิง จะตายไหมเนี่ยแก ยิงมันจะตายไปไหนเนี่ยโอ้โห ผมชอบเน้นถี่ผมไม่ชอบเน้นแบบทีเดียวแรงๆตึบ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  โอ้โห ขายหมดครับ เราจะอัพ ปึ๊บเป็นไงโอ้โห8เลยเหรอไหนลองดิ เอาไม่ยิงอ่ะ เอาตัวล่องหน เฮ้ยตัวล่องหน ขายไปกัน มีตัวล่องหนด้วยทุกคน แล้วเงื่อนไขตีตัวล่องหนคืออะไรวะ ผมไม่รู้ว่ามันดูตรงไหนคือตีล่องหนได้หรือตีไม่ได้ สวยแล้ว ยิงไปยิงไป ตัวล่องหนมันบางทุกคน โอ้โหดูสตันก็โกงนะเนี่ย เฮ้ยพี่เอามันเข้าไปแล้วอ่ะ อันนี้ก็ยิงไม่ได้ไม่ได้อัพอะไรเลย ไม่ต้องไม่เป็นไร เฮือ มาอีกแล้ว ชาย และเกาะ อ๋อ แซงเลดี้ ไม่รู้อะไม่สน โอ้โห พี่เกินไปเปล่า เฮ้ย มันมีอย่างงี้ด้วย โห มีอย่างงี้ด้วย ไปอีกแล้ว อือหือโอ้โหรถเยอะด้วย รุ่นนี้รถเยอะ แล้วอัพอะไรไม่ได้เลยไง ขายไปอีก เอาแล้วไง ลดระยะเวลาการลิงก่อน เออ ยิงไปดิ โอเค โอเค โอ้โหล่องหนอีกแล้ว ปล่อยให้ไอ้นี่ตีล่องหนไปทุกคน นี่ขาย อัพหน่อย อัพหน่อยมา อีกนิดเดียวเองอ่ะ โอ้โห มันลดเยอะด้วยทุกคน โอ้โห อ๋อลดน้อย เออ นี่ตีล่องหนได้แล้วนี่ไง ตึบ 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 เฮ้ย อัพสองขั้นเองตีล่องหนได้แล้ว โอ้โห แพ้ไหมเนี่ย ปับ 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 โอ้โห เกือบแพ้ ยากเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ใช่เล่นๆ โอเค โอ้โห ลองตัวใหม่ก่อน แพ้เลย โอ้โห แล้วเพลงคือเศร้ามาก โอเค ก็เข้าใจวิธีการเล่นแล้ว เป็นเกมที่ดีนะ ดีมาก card shop ดูเดี๋ยวดิ ขี้เกียจอ่านความสามารถทุกคน ตอนนี้มีเงินอยู่ 620 มีการ์ดแค่นี้เหรอ เฮ้ย การ์ดแค่นี้เหรอ อันนี้ผมยังไม่ได้ลอง รู้สึกจะมีพวกตีตัวบินด้วยทุกคน เพราะนี่มันเขียนอ อาจจะมีตัวบิน ผมว่ามีอ่ะแน่ๆ ว่ามันเขียนอ แล้วก็มีกราว โหเรียกว่า เล่นยากมาก เพราะมันต้องบริหาร point อ่ะ นี่คือ เหมือนตัวใหม่ที่กำลังจะเข้ามาหรือเปล่า Click to EQ เอ้า ใส่ไปแล้วเหรอ คีย์การ์ด คืออะไรวะ คีย์การ์ด บัตรผ่าน แล้วก็มี คืออะไรเนี่ย color คืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่างเลย และอันเนี้ยมันโผล่เข้ามาด้วยแปลว่าอาจจะเป็นคล้ายๆ leader อะไรแบบนี้ ว่าจริงแล้วอาจจะต้องให้ความสำคัญกับอันนี้มากกว่า เพราะว่าอันเนี้ยผมว่าเป็นหนึ่งในตัวที่ จ่ายศูนย์ซึ่งเรียกว่าช่วงแรกๆผมคิดว่า บริหารพอยยากมาก จ่ายศูนย์เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากการจ่ายศูนย์อะ แล้วก็ เรียกว่ายังไง มันก็โอเคอะตัวไม่ได้กาก แล้วก็มี return อ๋อ return คือกลับนี่หว่า อ่ะ normal นี่ขนาด normal วะเนี่ย มีเล่นกับทีม อันนี้หาคนเล่นโอ้คนเล่นศูนย์น่าจะเจอคน เนี่ยดูในเซิร์ฟดิ ในเซิร์ฟมีไหม แถบ เต็มเลย รู้จริงแล้วมันย้าย map แล้วเมื่อกี้ ไม่รู้ต้องมาดูอีกทีนะแต่เมื่อกี้มันก็ศูนย์ เปอร์เซ็นต์กลับมาก่อน อีกสักตาหนึ่ง โอเค ตัว ใส่ตัวคอสูงมาเลยครับ มานี่ไปเขายิงไป ตึบตึบ ตึบตึบตึบ ไอตัวนี้ผมว่าอีกตัวนึงก็โอเคนะแต่พวกตัวแพงๆอ่ะอาจจะยังไม่ต้อง ว่าส่วนตัวคิดว่า ช่วงแรกบริหารพอยยากมาก เอาพี่เทิร์น โอ้โหไม่น่าเลยฉันจะวางตรงนี้ก่อน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนิดเดียว ไม่ทำไมผมไม่ขายตัวนี้ไปเลยวะ เนี่ย เอาขายสิ อ๋อเป็นตัวขายไม่ได้นี่หว่า เนี่ยไอ้นี่ขายไปเลย อ๋อนี่ไงคือมันจะเดินตามทางสีเหลืองๆ ตอนแรกก็ไม่รู้ นี่มาช่วยนี่สตัน โอเคนี่ช่วยยิงไปก่อน อันนี้มันขายไม่ได้ไง เนี่ยขายไม่ได้ ได้มาเพิ่มแล้ว ตัวคอสูตรครับใส่ไปเลย โอเคยิงไปเร็ว เออเออเออสวย ตัวคอศูนย์ช่วงแรกเรียกว่า ตัววิ่งไวมาแล้ว ตัวคอศูนย์ว่าช่วงแรกอะ ต้องให้ความสำคัญ ว่า มันโอเคอะง่ายๆนี่ไปเลยไปนู่นเลย เนี่ยอันนี้บวกสตันก็อัพไป อันนี้บวกความเร็วอันนี้ขายไปเลย ไม่ค่อยคุ้มนะผมว่า ยังไม่ได้ลองเลยว่าไม่คุ้มแหละ บวก damage บวก damage ไปหน่อย นี่คือความสามารถเนี่ยสีม่วงๆเนี่ยคือผมเข้าใจแล้วมันคือสามารถตีตัวล่องหนได้ ซึ่ง ตอนนี้ยังไม่จำเป็นไม่จะมา wave อีกสักพักหนึ่งเลยแหละ ขายไปก่อน เยอะละ ช็อตไฟฟ้าอูสี่เหรอเอามาเลยก็ได้ จะได้ไม่ต้องไปนั่งอัพตอนนั้น ขายไปเลยครับ อันนี้ มันขายไม่ได้ผมอาจจะเดี๋ยวผมก็ลงอ่ะผมว่า ปุ๊บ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 เห็นไหมเห็นไหม โอ้โหแต่มันก็เล่นยากเหมือนกันเนี่ย สู้ยากพอตัวเหมือนกัน โอ้สี่แล้วเหรอ โอเคแต่น่าจะไหว มี skip wave ไหม ไม่มี ตึบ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  wave 5มาแล้วได้บวก1การ์ด อันนี้ผมยังไม่เคยลองนะ อาจจะเก็บไว้ลองผมอยากลองอ่ะ ขายไปเลยการ์ดเนี่ย ลองใส่ดูเผื่อโอเค เอาทีมเนี่ยนะ อู้แต่ damage 5เลยนะ damage ไม่ใช่น้อยๆนะตีละ 0.75 ด้วย อะไรอ่ะบวกชาย คืออะไรตีทะลุโล่เหรอ หรืออาจจะไม่เกี่ยวอะไรกับโล่พวกเนี้ย เกี่ยวแน่ๆอาจจะเพิ่มแบบเพิ่ม damage ตีโล่ 15% หรือเปล่า ผมดูผมอ่านไม่ออก ปุ๊บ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  นี่ไง โอ้ยพูดอึดๆทำไมมันต้องหัวกับหัวด้วยเนี่ยหน้ากับหัวเนี่ย ลงเพิ่มไหม ขายขายขายก่อนเก็บเงินเก็บเงิน ไหนดูดิ เอาโล่เห็นรถเลย นี่ไงรถอยู่รถอยู่ ว่าโอเคมากเลยนะตัวเนี้ย คือเป็นตัวระยะใกล้ที่ดีมากไอ้ทำไมมันตีทีละ3เพราะมันตีติดโล่ใช่ไหม เห็นปะมันตีติดโล่อะ มันตีทีละ5นี่โอ้โหบวก2 damage บวก5เลยเหรอคือตีทีละ10เลยเหรอ โกงมาก ไม่เอาไม่ได้แล้วไปครับ นี่อ๋อจะเป็นเหมือน damage 10ไงผมอัพตีทะลุโล่ผมก็ลืมว่าอันนี้คืออัพแล้วจะได้ แล้วก็ อะไรอะ hiding อ๋อหาตัวล่องหนได้อันนี้ตัวโล่อีกแล้ว นี่มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวขายก่อนนะ ไอ้นี่เดี๋ยวไม่ต้องเลย ผมอยากลงตัวนี้ก่อนอ่ะขออนุญาตลงเลย ตัวนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโหโคตรเท่อะ ตึบตึบ ตึบตึบตึบ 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 โอ้ว่าต่อไป5เลยเหรอ ขายก่อน ตึบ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  แบบดีมาก ขายให้หมดเลย โอ้5ไอ้พวกตัวโลกอีกแล้ว โอเคตาย ไหวอยู่ไหวอยู่ อันต่อไปตีตัวล่องหนได้บวกตีเร็วอีก เอามา โอเคอยู่แหละ ต้องเอาตัวหอกผมยิงครับ ตีไม่เข้าหรอกโอ้โหดูดิ ตีนานเลยอะ แล้วเนี่ยผมยังไม่รู้ทำอะไรได้ แต่มันแพงครับขายไปก่อน ไม่มีงบทำ เอามาช่วยแล้ว ตีไปก่อน โลแตก โอเคครับ เป็นจังหวะเป็นจังหวะ5ได้อะไรบ้างเนี่ย บวก damage 2อะไรอ่ะ มันคืออะไรวะ แล้วก็ เพิ่มความเร็วโจมตีแล้วก็ไอ้ total 5 5 total คืออะไรไม่รู้ แล้วก็ตีเร็วขึ้น1 0.1เพราะว่า ไม่รู้สิ อาจจะยังไม่คุ้มหรือเปล่า โอ้ติ้มทีละ8เลยนะ ผมขออนุญาต ขายไปก่อน ผมต้องการช็อตครับ โอเค ทิมไปก่อน โอ้โหนี่ไอ้นี่ดูไอ้นี่ อุ้ยอะไรมันฟันได้ด้วย อะไรคุ้มสุดตอนนี้ไม่คิดดีกว่า ถ้าผมจะเก็บซื้ออะไรต่อ ว่าเอาเนี้ยอันเนี้ย B I B U R S T S คืออะไรอ่ะ โอ้โหศูนย์เหรอ เดี๋ยวก่อน โอ้โล่มันหนาเกินทุกคน แล้วคือเข้าใจป่ะลดความเสียหายที่ได้รับ2อ่ะ โอ้โหโกงเกินพี่ ลดความเสียหายที่รับ2ก็คือพรุ่งนี้ผมตีศูนย์หมดเลย เข้า0 0 0 0 0น่ะ แพ้ไปเนี่ย โอ้โหตีเข้า400ปรับผิดอันอีก ตัวแรก โอ้ยปรับทัน โอ้ ยากมาก ผมยังไม่รู้อะ ว่าทำยังไงให้มันสู้ได้วะนั่นอะ โหดมากทุกคนลูกความเสียหาย2อะ แล้วคือผมตีทีละ2ตีเข้า0บ้าไปแล้ว เนี่ยนี่คืออะไร EQ แล้วด้วย ไม่รู้คืออะไรอะ แล้วก็ เป็นด่าน เป็นอะไรก็ไม่รู้ แต่ตอนนี้ถึงเวลาที่ผมอัดคลิปต้องปิดคลิปแล้ว ก็เป็นแบบหนึ่งที่ผมคิดว่าดีมากๆแต่ผู้เล่นกลับน้อยนะเอาไปดูตอนนี้เลย ของตอนนี้เป็นยังไงบ้างเนี่ยตอนนี้ในเซิร์ฟก็ยังศูนย์เนี่ยนี่ก็ศูนย์ เนี่ยศูนย์ ว่าเป็นอีกแบบหนึ่งที่ดีมากๆเพิ่งเปิดมาตอน เดือนหนึ่งวันที่15ก็เพิ่งเปิดมาประมาณ4เดือนนะ อัปเดตล่าสุดก็ประมาณเดือนที่แล้ว ก็แบบหนึ่งที่ดีมากๆถ้าใครไปเล่นก็ดูที่ลิงก์ใต้คลิปได้สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ บ๊ายบาย